สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรวิถีพอเพียง สิพาท่านผู้ชมไปปลูกผักกาดหินนะคะ ปลูกมื้อนี้มื้ออื่นได้กินเลยค่ะ มาเบิงว่าครูหนูเพียรสิพาปลูกแบบใดเนาะบาดนี้ ไปเบิงกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอา ดินนี่นะ ไปปลูกผักกาดหินนะคะ ไปเบิงว่า ปลูกมื้อนี้กินมื้ออื่น ปลูกจังไดนะคะ ค่ะพร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว อ่า นี่ค่ะผักกาดหินนะคะ ผักกาดหินเป็นหยังมันอยู่ในกระถางเป็นหยังจังสิปลูกนะคะ เอ่อกระถางมันน้อย กระถางมันน้อยนี่เก็บกินหลายเทื่อแล้วเนาะ มันก็จะเริ่มบ่ใหญ่แล้วเพราะว่ามันน้อยนะครูเพียรเคยเว้าไว้ว่า ถ้าเฮาปลูกกระถางน้อยเฮาก็สิได้ต้นน้อยนะ ถ้าเอาลงกระถางใหญ่มันก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ อ่า หลายๆกระถางหลายๆกระถางเฮาสิเอามาร่วมกันใส่กระถางใหญ่นะคะ ค่ะอ่า การเตรียมกระถางนะคะมือนี้เฮาใส่ เข่งนะคะใส่เข่งในการแท่นกระถางนะเข่งมันจะเป็นลู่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 น้อยๆในการระบายอากาศการระบายน้ำมันสิดีกว่านะคะ ดินที่อยู่ในนี้ก็คือดินที่ผสมเมื่อกี้ ในส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาขี้ควายนี่มาล่องถือซะว่านี่คือก้นหลุมเอาขี้ควายมาล่องแล้วก็เอาปุ๋ยนะคะปุ๋ยชีวภาพมาโรยอีกสองส่วนนะคะ เป็นการเล่งรากให้มันได้มาหาอาหารนะคะ อันนี้คือความพร้อมของกระถางหรือหลุมที่เราจะปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากระถาง เอาผักกาดที่อยู่ในกระถางนี่ค่ะมาลงนะคะ เราสิลงจากกระถางละบัดนี้ อ่าลอง เอ่อ ว่างเบิ่งก่อนเนาะมันสิได้จากกระถาง สี่ ห้า หกประมาณหกเจ็ดกระถางนะคะเราก็สิได้ กระถางใหญ่เลยบัดทีนี้ แล้วก็ได้ดินปลูกใหม่นำ ดินปลูกใหม่ ได้ปรุงดินแล้วก็ได้เพิ่นเพิ่นก็ได้ออกจากกระถางหน่อยนะคะ กระถางหน่อยสิได้ต้นน้อย อ่าวิธีวิธีเอา ต้นไม้ออกจากกระถางนี่ถ้าเฮาจิ้มจิ้มซะก่อนนี่มันก็จะออกดีกว่าดีกว่าเฮามาเคาะโลดนะนะ นะคะความโล่งก็ตบก้นเพิ่นจักหน่อยนึงนะคะเนี่ยก็จะออกมาเห็นเนาะ หากมันนั่นอยากไปแล้วนะคะอยากหากินออกไปนอกกระถางแล้วมันม่วนแล้วนะคะ อ่าว่างลงไป อยากให้มันหันหน้ามาทางนี้เนาะนะหันหน้ารับแดดนะคะ เบิ่งทิศทางของแดดนำค่ะกระถางที่สองรู้สึกว่าออกง่ายอยู่เนาะเพราะว่ามันกระถางน้อย ถ้ามันออกง่ายเราสังเกตเบิ่งเนาะออกง่ายก็บ่ต้องไปจิ้ม เพาะเลยถ้ามันออกได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะหากมันออกมา มันหาอาหารออกมานอกกระถางแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่กระถางที่สองกระจัดเรียงลงไปเลย อยากได้ที่ได้ห่างนะคะ กระถางที่สาม ค่ะออกง่ายๆเลยโอ้ยหากแต่ที่ต้นสาบ อยากออกมาโดนแล้วนะคะ กระถางที่สามสังเกตเบิ่งเด้อค่ะว่าเลี้ยงเลี้ยงจังสี่เลยแต่ว่าเหลือช่องว่างไว้แน่เฮาสิเอาดินปลูกใส่ลงไป กระถางที่สี่ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า โอ้ได้หลายอยู่ กระถางที่ห้า กระถางที่หก คือใหญ่แถนอกแบบนี้ ใหญ่แต่จะมีปัญหาด้วยแบบนี้ จะกินพื้นที่เพิ่นคือกินพื้นที่หมู่หรือว่านี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ถ้ามันกินพื้นที่นะมันบ่ลงตู
เอาลงก่อนหมู่ติล่ะ
เฮากะแสะเนาะ
บ่เอาลงก่อนหมู่
อ๋อเอาลงก่อนให้เพิ่นอยู่กลางอ่ะให้เพิ่นอยู่กลาง ให้เพิ่นอยู่กลางอ่ะอันใหญ่เอาอยู่กลาง เอาอันน้อยนะคะมาเลี้ยง มันก็สีสูงกว่าหมู่แล้วแบบนี้ ได้อีกสองกระถาง เฮาก็เบิ่งเอาว่าซ้ำใดมันพอดีนะคะ
ต้นน้อยต้นใหญ่
อ่า ก็ได้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้ว เจ็ด ได้อีกค่ะ แปด อืมเฮาก็สิได้ดง ดงผักกาดหินแล้วแบบที่นี่ ได้เป็นดงเลย มาจัดให้มันงามๆนะคะ หันหน้าหันหน้ามันไปทางเดียวกันนะคะ เวลาพืชอยู่ทั้งกระถางเนี่ยเขาจะมีหนาของเขานะคะเขาสิรู้สึกเลยว่าเออด้านนี้เป็นด้านรับแสง เขาจะหันใบของเขามาทางเดียวกันเห็นไหมคะ หันใบมาทางเดียวกัน คือจังสี่นี่หันหลังนะคะหลังอยู่ทางนี้หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้นะคะ เพราะว่าแสงมันสีมาทางนี้เขาต้องเบิ่ง เวลาปลูกต้องแงนเบิ่งฟ้านำค่ะ แงนเบิ่งฟ้านำว่าเออมันมาทางใดนะคะแสงมาทางใด จัดเพิ่นดีๆเพิ่นสิบ่สามารถงวกมาหาแสงได้ง่ายๆเนาะ จัดเพิ่นตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลย นะคะ อ่าเมื่อลงโตแล้ว เมื่อลงตัวแล้วเอาดินส่วนที่เหลือนี่ค่ะ ใส่เข้าไปในช่องว่าง ใส่เข้าไปในช่องว่างของแต่ละ แต่ละต้นนะคะ เป็นตามีแห้งแทนเพิ่นเนาะ ได้ออกจากกระถางหน่อยนะคะ มาอยู่กระถางใหญ่ แต่เฮาจัดให้เพิ่นอยู่เป็นกลุ่มนะคะ หนึ่งแหละ มันมันประหยัดพื้นที่ นะสองมีอาหารหลายขึ้น สาม นะคะเฮากับประดับสวนได้นำ ครูหนูเพียรนี่มักเอาต้นไม้ ไม้ไม้ประแดก มาทำเป็นไม้ประดับ <coughs> นะคะ ทำไม้ประแดกมาเป็นไม้ประดับ นะคะเพื่อจะเก็บ เบิ่งสวยงาม เป็นกระถาง เอาให้พอดีนะคะ สอกเสียเข้าไป ให้พอดีโอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็จะได้ผักกาดหินนะคะถ้าได้ผักกาดหินกระถางใหญ่นะคะ ค่ะ กระถางใหญ่เลย ปลูกวันนี้ พรุ่งนี้ได้กินนะคะ นะประดับสวนได้นำ นะคะ กะ ท่านผู้ชมลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ในพืชอีกหลายๆอย่างก็ได้บ่แม่นจำเป็นต้องเป็นผักกาดหินเนาะ นะเราก็จะได้ ความรู้สึกที่แปลกใหม่ กับกระถางของเฮานะคะสวนของเฮาก็จะได้ ทั้งงามเป็นตะเบิงแล้วก็ได้กิน แล้วก็ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานำ นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมสิมีความสุขกับการปลูกพืชปลูกผักนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ หลายๆท่านบอกว่าอยากให้กำลังใจครูหนูเพียรอยู่ แต่ว่าพอกดเข้าไปเบิ่งแล้วก็บ่เห็นหม่องที่สิกดไลค์กดติดตามกดแชร์มันบ่เห็นนะคะ เพราะว่าเราเห็นคลิปครูหนูเพียรอยู่ใน ไลน์น่ะนะ เห็นอยู่ใน ไลน์ เห็นอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ถ้าเรากดสีขาวนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งกดถ้ากดสีขาวแบบนี้นะคะ อยู่ตรงกลางอยู่ตรง หน้าครูหนูเพียรตรงนี้เนาะ กดเข้าไปมันก็สิเห็นแต่คลิปวิดีโอ มันสิบ่เห็น เบิ่งนะคะ กดเข้าไปจืบสีขาวตรงนี้เนาะ มันก็สิบ่เห็นอีหยังนะ เห็นแต่คลิปวิดีโอ บ่เห็นหม่อง กดติดตามหม่องใด กดไลค์กดแชร์หม่องใดมันบ่เห็นเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ออกไปใหม่นะคะ ออกไปใหม่บาดที่นี่กะ ให้ไปกด ข้างเทิงอะนะที่เป็นลิงก์ YouTube นะคะกด กดลิงก์ YouTube ค่ะปึ๊บเข้าไป มันก็สิไปที่ YouTube นะคะ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมี เอ่อ ชื่อช่องครูหนูเพียรกดไลค์ก็ได้ กดแชร์ก็ได้ กดติดตามก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ บานี้กดติดตามก็ดีส่ำหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะให้ดีเข้าไปอีก ก็ให้กด กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งนี่มันดีจังไดคะ ถ้าครูหนูเพียรมื้อใดอัปโหลดคลิป ลงไปใหม่นะคะ คลิปใหม่ของครูหนูเพียร ก็สิไปปรากฏให้ท่านผู้ชมเห็นทันทีนะคะ สิบ่พลาดคลิปใหม่เลย แต่ว่ากดเทื่อเดียวเด้อค่ะ ถ้ากดเทื่อที่สองแปลว่าออกจากกระดิ่งนะคะ กระดิ่งกับติดตามน่ะมันบ่มันบ่คือกันนะคะ กระดิ่ง จะรู้สึกว่าใกล้ชิดกว่า แต่ว่าเราก็ต้องกดติดตามก่อนแล้วค่อยมากดกระดิ่งนะคะ นะคะท่านผู้ชม กดกระดิ่งแปลว่าเฮาจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครูหนูเพียรตลอดจะบ่พลาดเลยสักคลิปเดียวเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจ เบิ่งคลิปครูหนูเพียรจนจบนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ